อืมอร่อย
โอโซนกินข้าวเองเลยเก่งจังเลย
อ้าวแม่อะไรลูกก็เจอเนี่ย
ไปลูกกินข้าวไง
มันต้องนะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องให้
ให้เพื่อนๆดูไง เพื่อนๆจะได้กินข้าวเหมือนโอโซน เพื่อนๆจะได้ไม่อยากจะไม่กินข้าวเดี๋ยวไม่สบายต้องกินข้าวเยอะๆเหมือนโอโซนกินข้าวเองด้วยไม่ต้องให้แม่ป้อนไง
โอโซนเป็นดาราไงลูกเป็นดาราตรงเขาออกก็สวัสดีเพื่อนๆทักทายเพื่อน
บ๊ายบายก่อนครับ
ๆเออ
อ้าว
เธอหลบไปแต่เธอไป
ไม่ต้องแม่หยิบเอง
ก่อนครับ
นี่ไงหม่าม้าหยิบให้เดี๋ยวป๊าป๊าเช็ดก่อน
ทุกคน
บอกเพื่อนๆให้กินข้าวเยอะๆบอกก่อน
อืมไม่ต้องแกะลูก
แล้วแม่ให้ลูกกินข้าว
ทุกคนกินข้าวเยอะๆนะ
ทุกคนมันต้องกินข้าวเยอะนะ
อ้าวทำไมเล่า
หนูไม่กินหนูนี่ก็กินข้าวเยอะค่ะ
โอโซนไปเท่
กินข้าวเยอะๆดูสิโอ้โหดูเนี่ยกินคนเดียวเลยจานหนึ่งดูกินไหม
โซนไปเท่โซป๋า นี่กุ้งนี่กุ้ง